วันนี้นะครับก็มาแนะนำร้านเครปนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์ food truck นะครับ ชื่อร้านเครปรสช่างนะครับ จอดขายอยู่ด้านหน้าโรงเรียนวัดดุสิตาราม เชิงสะพานพระปิ่นเกล้า ขายตั้งแต่เวลา หก โมงนะครับ ถึง สาม ทุ่ม วันนี้ผมสั่งหน้านูเทลล่าโปะด้วยกล้วยนะครับ แล้วก็โรยหน้าด้วยซอสช็อกโกแลตนะครับพ่อค้าก็ปาดนูเทลล่าลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะโปะด้วยกล้วยหอมนะครับ ที่สไลด์บางๆ โดยแป้งนะครับก็มีให้เลือก สอง ชนิดนะครับ คือแป้ง charcoal แล้วก็แป้งวานิลานะครับ ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นเครปที่อร่อยมากนะครับ คือแป้งเขาบางกรอบนะครับ แล้วก็แผ่นใหญ่มาก ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือร้านนี้นะครับ ขั้นตอนการทำทุกอย่างนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ จะสังเกตว่าพ่อค้าก็จะใส่ถุงมือตลอดนะครับ อันนี้ก็โรยหน้านะครับด้วยซอสช็อกโกแลตแบบฉ่ำๆกันไปเลยนะครับ ร้านนี้นะครับมีหน้าให้เลือกนะครับ เยอะมากนะครับ พร้อมท็อปปิ้งนะครับแบบต่างๆ ซึ่งราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับ อย่างของผมเนี่ยนะครับก็ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ